สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับโหงวเฮ้งนะครับผมก็ 5 ลักษณะคนมีดวงเป็นเศรษฐีมักมีลักษณะโหงวเฮ้งแบบนี้กันลองเช็คใบหน้าของคุณดูซิ เป็นยังไงก็ ผมจะบอกว่าโหงวเฮ้งที่ดีที่จะมีดวงเป็นเศรษฐีหรืออาจจะเป็นไปแล้วหรือว่าบางทีอายุน้อยยังไม่ได้เป็นหรืออาจจะมี บุญหนักสักใหญ่มีมรดกจากพ่อจากแม่หรืออะไรก็แล้วแต่ นะ คือผมจะบอกว่าอย่างแรกที่คุณจะเห็นได้ชัดเจนจากคนที่มีลักษณะดวงเป็นเศรษฐีโหงวเฮ้งอย่างแรกที่ ผมจะพูดเลยก็คือ ออร่าที่แผ่ ออกมาจากตัวเขาออร่ามันดูยังไงเหรอ คุณความจริงผมจะพูดเลยว่าออร่าที่แผ่ออกมาก็คือ เป็นสิ่งอย่างแรกที่ผมจะพูดมันคล้ายๆเหมือนกับพลังงานบางอย่างที่ออกมาจากตัวเขา แต่ความจริงไม่ได้มาพูดเรื่องพลังงานอะไรอย่างเดียวหรอกเพราะบางคนสัมผัสไม่ได้ แต่ว่ามันก็สัมผัสง่ายๆนะออร่าที่แผ่ออกมาก็คือหน้าที่ดู bright เช่นคุณเห็นว่าหน้าเขาเนี่ย คุณเคยดูหนังคุณเคยดูละครคุณเคยดูอะไร คุณจะเห็นดาราคนนั้นนี่เปล่งประกายรัศมีออร่าแผ่ออร่ารัศมีจับ ง่ายๆคือคุณดูดาราอย่างเช่นรัศมีจับอะไรต่างๆเนี่ยลิซ่าหรืออะไรอะไรที่คุณดูอะ รัศมีจับออร่าจับอ่ะคุณเคยเห็นลักษณะคนพวกนี้ทำรายได้ได้ทีละจำนวนมากๆพวกนี้ดวงเศรษฐีทั้งนั้น แม้ว่าเขาจะมาจากตระกูลหรืออะไรที่ไม่ดีแต่ว่าเขาก็ดิ้นรนด้วยตัวเองหรือบางคนอาจจะประสบความสำเร็จอย่างสูงในอนาคต เนี่ยแหละเขาเรียกว่าเพชรเม็ดงามแม้อยู่ในโคลนตมหรืออาจจะไม่ได้อยู่ในโคลนตมก็แล้วแต่แต่มันก็สามารถเจียระไนตัวมันเองหรือบางทีก็สดใสในตัวมันเองในที่สุดก็คืออยู่ที่ไหนก็ไม่หมอง จึงบอกว่าออร่าที่แผ่มาจากใบหน้าเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจึงบอกว่าโหงวเฮ้งไม่ได้เป็นร่างกายอะไรต่างๆแต่มันมาจากใบหน้า ใบหน้าต้องดูออร่าเปล่งออร่าไว้ ผมจะพูดอย่างแรกว่าบางคนบอกว่าทำศัลยกรรมไปขัดผิวขัดหน้าอะไรอย่างนี้ผิดไหมถ้ามันทำให้หน้าของคุณดู bright ออร่าก็คือ ผมไม่ได้ยอตัวเองนะก็คือหน้าของผมเนี่ยใครก็ชมว่าหน้าเด็กหน้าตี๋หน้าอะไรอย่างนั้นหลายๆคนชมนะก็หน้าดูออร่าหน้าดู bright ก็หน้าแบบเนี้ย จึงบอกว่าหน้าดู bright หน้าดูแบบออร่าเปล่งประกายแต่บางครั้งถ้าหน้าที่คุณดูหมองคุณ ไปขัดผิวคุณไม่ทำอะไรคุณไปสปาผิวสปาหน้านั่นก็ไม่ผิดจึงทำให้โหงวเฮ้งคุณดีขึ้นนี่เป็นเรื่องที่ผมยืนยันว่าจริงเลยนะครับผมก็ไปแล้วแต่นะ จึงบอกว่าไม่หมองคล้ำนั่นแหละก็คือหน้าดู bright ดูมีออร่า ผมจะบอกว่าบางครั้งมันเป็นดวงจรดวงจรคืออะไรนี่พูดถึงอย่างแรกนะผมพูดถึง5ลักษณะจึงบอกว่าดวงจรก็คือถ้าช่วงไหนหน้าคุณดูหมองคล้ำแสดงว่าช่วงนั้นคุณดวงตกแต่ช่วงไหนหน้าคุณดู bright คุณดูอิ่มๆคุณดูที่แบบว่าดูเปล่งประกายอย่างเงี้ยดูเปล่งประกายนั่นก็คือช่วงนั้นคุณ รู้นะ จะบอกว่าหน้าที่ บ่งบอกถึงลักษณะคนดวงเป็นเศรษฐีผมจะบอกอย่างหนึ่งนะว่าดวงคนเป็นเศรษฐีเนี่ยหน้าส่วนใหญ่เขาจะดูมีออร่าอยู่ตลอดเวลา ไปที่ไหนส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยทำหน้าบึ้งตึงหรอกเขาจะยิ้มยิ้มเขาจะเฮฮาเขาจะสนุกสนานอยู่ตลอดเวลาอาจจะมีบางครั้งที่เศร้าซึมบ้างแต่ผมจะพูดแค่นี้พอดีกว่าจึงบอกว่าหน้าได้สัดส่วนพอเหมาะคืออะไร รูปทรงของหน้าผากรูปทรงของ แก้มรูปทรงของปากรูปทรงของอะไรต่างๆคิ้วจะรับกับหน้า ทำไมผมถึงกล้าพูดเรื่องโหงวเฮ้งก็เพราะว่าเอาหน้าของผมมาออกเนี่ยเพราะหน้าของผมได้มาตรฐานโหงวเฮ้งแบบ มันดีใช้คำนี้โบราณดีที่สุดนะครับผมตามหลักตำราโบราณถือว่าเป็นหน้าที่เข้ารูปเข้ารอย จึงบอกว่าอันนี้ผมไม่พูดต่อ จึงบอกว่าหน้าผากกว้างนะครับผม สะอาดชัดเจนสูงเป็นสี่เหลี่ยมคืออะไรนี่ผมจะบอกว่าผมพูดถึงออร่าที่แผ่มาจากหน้าแล้วได้สัดส่วนพอเหมาะแล้วก็ประมาณจบไปเรื่องที่หนึ่งส่วนหน้าผากอย่างที่สองคือสะอาดชัดเจนสูงเป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้ครับหน้าผากผมจะบอกว่าบางคน พูดถึงผู้หญิง ผู้หญิงบอกว่าผู้หญิงหน้าผากกว้างหน้าผากสูงบางคนบอกว่าอุ้ยลำบากเหนื่อยทั้งชีวิตมีปัญหาชีช้ำกระหล่ำปี ไม่จริงผู้หญิงเหล่านั้นเป็นผู้หญิงเก่ง บางคนบอกว่าหาผัวยากจริงๆแล้วไม่ใช่ จึงบอกว่าผู้หญิงพวกเหล่านั้นเนี่ยหาผัวยากจริงไหม เขาเลือกที่จะไม่เอาเองก็ได้ต่างหากแต่ถ้าเกิดเขาตั้งใจขมักเขม้นที่จะหาผัวดีๆบารมีสูงๆสักคนกลับได้ดีกว่าเอา ขออนุญาตพูดที่มันไม่ดีอ่ะที่มันเป็นเด่นๆอะไรเงี้ยคือเขี่ยทิ้งไปหมดไปเอาคนดีๆก็ได้ถ้าเกิดเขาหน้าผากสูง อันนี้ผมพูดถึงผู้หญิงนะถ้าหน้าผากสูงหน้าผากกว้างหน้าผากไม่มีเม็ดอะไรต่างๆหรือรอยขีดข่วน จึงบอกว่าผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยหาดีได้ เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่มีความฉลาดมีสติปัญญาที่ดีแล้วก็หาเงินเก่งส่วนใหญ่แล้วอย่างหลักๆที่ผมจะพูดของโหงวเฮ้งผู้หญิงลักษณะที่หน้าผากกว้างหน้าผากสะอาดชัดเจนสูงเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมกว้างและสูงตรงนั้นเธอเป็นผู้หญิงเก่งแต่ว่าคนเรามักจะสอนจากหมอดูที่พูดกันมาผิดๆว่าลำบากชีช้ำกะหล่ำปีความจริงไม่ใช่นะเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนมีความสามารถสูงถ้าเกิดเราพูดในลักษณะที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าผู้หญิงที่หน้าผากแคบหมายถึงไม่ค่อยมีความสามารถ คิดอะไรในเชิง แบบไร้เดียงสาอะไรอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่า ขออนุญาตพูดนะเป็นคนที่แบบ คิดอะไรตื้นๆผู้หญิงที่หน้าผากแคบแคบเล็กๆอ่ะจึงบอกว่าคิดอะไรแล้วจะไม่ค่อยฉลาดทันผู้ชายพอผู้ชายข่มผู้ชายอะไรอย่างนี้นี่ว่าเอาง่ายนึกว่าแบบง่ายๆเขาเห็นเป็นของตายของง่ายๆเขาจึงได้แป๊บเดียวก็มีแฟนมีอะไรไปเรียบร้อยแล้วมันง่ายไงจึงบอกว่าผู้ชายที่จะมาเคลมผู้ชายชื่ออะไรมันง่ายเพราะจึงบอกว่าบางทีก็มีผัวเร็วมีผัวอะไรง่ายๆมันง่ายแบบนี้ไงจึงบอกว่าถ้าเกิดเขาได้สามีดีก็อีกเรื่องหนึ่งนะไม่ได้ด่าใครนะนั่นแหละสิ่งผมพูด ต่อไปนะครับผมหน้าผากกว้างพูดไปแล้วสะอาดชัดเจนสูงเป็นสี่เหลี่ยม ผมจะบอกว่าดีกว่าคนหน้าผากแคบไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย หรือบางทีหน้าผากเล็กๆหน้าผากมีรอยอะไรเต็มไปหมดนี้ไม่ดี ดวงตาดูใสเป็นประกายดูเหมือนเพชรที่ถูกเจียระไนนะครับผมก็คือดวงตาดู bright ดวงตาดู bright ดวงตาดู bright เป็นไงอันนี้คงไม่ต้องพูดจาให้มากความก็จึงบอกว่าดวงตาดูใสเป็นประกายดูเหมือนเพชรที่ถูกเจียระไนดวงตาลูกตาพูดง่ายๆคือตาโตตาโตในที่นี้ความจริงผมมีข้อเสียอย่างหนึ่งเรื่องของลูกตาก็คือลูกตาผมยังใส่แว่นมันจึงทำให้รัศมีออร่าของดวงตานี่แผ่ไปไม่ถึง จึงบอกว่า ถ้าเหมือนเพชรที่ถูกเจียระไนเนี่ยมันก็คือดวงตาใสกลมโต ผมให้ยกตัวอย่างถ้าผมยกตัวอย่างผมไม่ได้เนี่ยจึงบอกว่ายกตัวอย่างเหมือนพวก เศรษฐีหลายๆคนเช่นมาร์คซักเกอร์เบิร์กพวก สตีฟจ็อบส์พวก คนดังๆหลายๆคนแต่อย่างมาร์คซักเกอร์เบิร์กผมเปรียบเทียบให้ดูเป็นตัวอย่างพวกเศรษฐีดังๆที่ตาใสรวมถึงผมยกตัวอย่างลิซ่าแบ็คพิงค์นะพวกเนี้ยตาใสตาเป็นประกายพวกเนี้ยดีกว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆยกตัวอย่าง พวกนี้คือตาใสตาเป็นประกายคือตาเหมือนกับเพชรที่ถูกเจียระไนก็คือคุณ ลองมองตาเขาคุณก็เหมือนกับโดนมนต์สะกดอะไรบางอย่าง พวกนี้ก็คือเหมือนตาเขามีพลังออร่าที่จะมุ่งต่อไปข้างหน้าบางอย่างเนี่ยเราพูดกันบางทีพูดอย่างเดียวเนี่ยอาจจะคิดมันต้องจินตนาการตามว่ารูปร่างลักษณะหน้าตาหรือว่าลูกตาหรือว่าความคิดว่าต้อง image ตามมามันถึงจะรู้บางอย่างให้ดูรูปก็ยังไม่รู้เลยนะมันต้อง image ตามคิดตามมโนตามนะครับผม จึงบอกว่าลูกตาใสดำกลมโตดี ลูกตาใสลูกตาโตลูกตาที่ ใสเหมือนเพชรที่ถูกเจียระไนก็คือลูกตาใสมีประกายมีพลังดูมีพลังอะไรอย่างนี้ดีกว่า ต่อไปลูกตาที่เสียคืออะไรนี่ผมแถมให้ ลูกตาที่เสียคือลูกตาที่ตาขาวเยอะกว่าตาดำ คือแบบตาดำเล็กนิดเดียวตาตีผมจะบอกว่า พวกเด็กที่เกิดมาแล้วอันนี้ผมไม่พูดนะ จึงบอกว่าแต่อยากจะพูดเหลือเกินนะแต่ว่าขอปิดบังไว้ดีกว่าเพราะคำพูดบางอย่างมันห้ามพูด จึงบอกว่าเดี๋ยวโดนด่าก็มีเหมือนกันเดี๋ยวโดนกระหน่ำด่าจึงบอกว่าตาเล็กๆเนี่ยแต่ผมพูดแบบนี้ได้คือตาเล็กๆตาเล็กๆแบบตาตีๆตาตีๆเหมือนใครล่ะ ผมไม่พูดนะจึงบอกว่าตาตีๆเหมือนแบบเล็กๆอ่ะตาตีๆเหมือนใครล่ะคนอะไรล่ะจึงบอกว่าเนี่ยตาตีๆแบบตาตีๆเล็กๆเลยอ่ะหมายถึง คนที่มีความคิดในเชิงทำลายเชิงลบเชิงแง่ลบเชิงแบบไม่ดี จึงบอกว่าตาขาวเยอะกว่าตาดำก็เชิงไม่ดีเหมือนกันแล้วก็ตาแบบเหม่อลอยแบบเหมือนปลาตาย นั่นคือลักษณะตาที่เสียหายร้ายแรงที่สุดผมจะว่าคนพวกนั้นอยู่ที่ไหน ในคุกในตารางใน สถานพินิจ ส่วนใหญ่เด็กส่วนใหญ่ที่เกิดมาในยุคนี้ก็ ที่ตาลักษณะตาตีตาแบบขวางตาอะไรพวกนั้นคุณพบได้ที่ไหนล่ะ สถานอะไรล่ะ ต่อไปก็ผมจบเรื่องลูกตาไปเท่านี้ต่อไปเราพูดเรื่องอันนี้จบไปกี่เรื่องเดี๋ยว ออร่าที่แผ่มาจากหน้าคือ1ส่วนหน้าผากคือ2ดวงตาคือ3ต่อไปพูดเรื่องที่4คือเรื่องจมูกวันนี้ผมจะมาพูด5อย่างแต่ถ้า5อย่าง ความจริงก็ พอดีกับโหงวเฮ้งนะต่อคือเรื่องจมูก จมูกผมจะพูดจมูกกับแก้ม จมูกกับแก้มเป็น จมูกกับแก้มเป็น2อย่างที่รวมกัน จมูกต้องรับกับ โหนกแก้มนะครับผมจมูกต้องรับกับ โหนกแก้มจมูกตรงนี้ต้องรับกับโหนกแก้มเอ้ยโหนกแก้มนะครับผมจมูกใหญ่กลมเหมือนจมูกสิง จมูกต้องกลมใหญ่เหมือนจมูกสิง จมูกเนี่ยต้องกลมใหญ่เหมือนจมูกสิง ก็คือหมายถึงว่าจมูกเนี่ย ลักษณะของจมูกคุณเนี่ยต้องกลมเหมือนจมูกสิงถามว่าจมูกสิงเป็นยังไงจมูกสิงเนี่ย คือรูปร่างจมูกเนี่ยต้องมีความแน่นมีเนื้อมีความอูม พูดง่ายๆคือกดไปแล้วแน่นๆเด้งๆและอย่างหนึ่งคือถ้าจมูกฟีบจมูกแบบแหลม ออกมาแบบว่าเหมือนกับไอ้อะไรนะพวกแม่มดพ่อมดปากเหี่ยวที่สมัยเนี้ยพวกผู้หญิงชอบไปทำกันไอ้จมูกแบบ งุ้มๆจมูกแบบว่าแหลมๆจมูกแบบโด่งๆเนี่ย ผมขออนุญาต คิดต่างนะมันเป็นลักษณะที่ ผิดต่อหลักโหงวเฮ้งอย่างมากเป็นลักษณะที่ไม่ดีสุดๆแต่ว่าถ้าจมูกแบบอิ่มๆอูมๆแล้วตรงนี้เป็นเนื้อเยอะๆแบบนี้ เป็นลักษณะโหงวเฮ้งที่ดีเป็นลักษณะโหงวเฮ้งในอุดมคติของคนจริงผู้หญิงอาจจะแบบว่าเป็นลักษณะที่แบบสมัยนี้นะผมใช้คำว่าสมัยนี้ไม่ชอบ ไปทำจมูกโด่งๆเป็นสันซึ่งเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย โบราณนะใช้คำว่าโบราณผู้ชายโบราณหรือแม้กระทั่งผู้หญิงหรือคุณย่าคุณยายเขาจะชอบจมูกแบบนี้มากแต่ผมสังเกตว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นคนรุ่นใหม่มักจะไม่ค่อยชอบไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่ว่าถ้าเป็นโบราณจมูกแบบนี้ถือว่า เขาเรียกว่าจมูกสิง นะครับผมปลายจมูกอูมแบบนี้ปลายจมูกอูมหนาแล้วก็ไม่แหลมถ้าแหลมเหมือนเหยี่ยวเนี่ย ไม่ดี อีกอย่างหนึ่งคือไม่มีสิวเซียน จมูกแบบนี้ต้องไม่มีสิวเซียนเห็นไหม ความจริงถ้าโฆษณาครีม <laughs> ได้เลยนะ <laughs> จริงๆต้องไม่มีสิวเซียนนะและต้องรับกับแก้มแก้มเนี่ยฮะยิ้มไปแล้วเนี่ยต้องมีนูนแบบเนี้ยมีโหนกแก้มในที่นี้ไม่ใช่โหนกแก้มแบบไม่มีดั้งเขาเรียกว่าไม่มีอะไรนะคือต้องยิ้มไปแล้วต้องมีเนื้อเขาเรียกว่ามีเนื้อตรงนี้นะครับผมมีเนื้ออุ่มๆนะครับผมจบไปแล้วต่อไปผมจะบอกว่า แก้มอิ่มแล้วกับใบหน้าแล้วยังต้องมี ปากพูดง่ายๆอันนี้ผมคงไม่ต้องให้เห็นภาพนะ ปากเป็นกระจับ ปากเป็นกระจับเป็นยังไงผมจะว่าปากเป็นกระจับถ้าเป็นผู้หญิงปากเป็นกระจับจะดีกว่าผู้ชายผู้หญิงปากเป็นกระจับ จะเขาเรียกว่าผู้หญิงปากเป็นกระจับเนี่ยจะสามารถที่จะ มีคู่ครองที่ดีได้ และเป็นคนที่พูดอะไรสามีจะคล้อยตามเชื่อถือถ้าเป็นผู้ชายเป็นนักพูดตัวยงเป็นนักพูดที่ทำให้ ผู้คนเนี่ยศรัทธาแล้วก็เชื่อได้ ปากเป็นกระจับนะครับผมก็ถึงบอกว่าไปทำปากกระจับกระจับแต่คุณจะเจอหมอที่เก่งที่จะมาทำศัลยกรรมให้ปากเป็นกระจับแล้วก็อย่างดีได้เนี่ยหายากและส่วนใหญ่เมื่อคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับใบหน้าเกี่ยวกับโงเ่เฮง คุณจะเจอหมอเก่งๆได้เนี่ยคุณจะเจอได้แค่ไหนกันเชียว อย่างหนึ่งนะผมไม่ได้มาโฆษณาทำศัลยกรรมอะไรนะแต่ว่าคุณจะเจอเนี่ยมันเจอยากยกเว้นว่าคุณจะมีบุญบารมีจริงๆคุณถึงจะเจอหมอที่แบบช่วยเรื่องการ พลิกชะตาฟ้าเพราะโงเ่เฮงมันเป็นเรื่องของชะตาฟ้ามันเป็นเรื่องของ DNA ที่กำหนดมาถ้าคุณจะเจอหมอที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้คุณลองคิดดูดีๆว่าคุณจะเจอได้จริงเหรอยกเว้นว่าคุณจะไปทำมาแล้วคุณดวงดีจริงๆถ้าเปลี่ยนได้อย่างนั้นมันอาจจะต้องดูวันดูอะไรด้วยแหละแต่ว่า ผมยอมรับว่าการ เขาเรียกว่าทำศัลยกรรมนี่มันเปลี่ยนได้จริงแต่ว่า คุณต้องเจอเก่งอะใช่คำเนี้ย ต่อไป ผมจะบอกว่าปากเป็นกระจับบางคนปากเป็นกระจับแต่ปากหนาปากใหญ่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรปากต้องขนาดกำลังพอดียังกำลังสวยคุณลองอินเบสเอาเองว่าเป็นอย่างไรผมไม่ได้มาชี้ชุดช่องทางแต่อันนี้ดูดวงส่วนตัวได้ดูดวงส่วนตัวไม่ว่าจะดูโงเ่เฮงดูลายมือดูไพ่ยิปซีความจริงแล้วผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับผมก็จบไปแล้วสำหรับ5ลักษณะดวงคนมีดวงเป็นเศรษฐีมักมีลักษณะ แบบนี้กันนะลองเช็คใบหน้าของคุณดูดีๆ ความจริงผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมทางออนไลน์กับทางสำนักงานมี2แบบทางออนไลน์ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใต้ข้อความด้านล่างเลยนะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ที่ผมให้ไว้ใต้ข้อความด้านล่างเลยไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม หรือจะเป็น Line OA Line OA ใต้ข้อความด้านล่างคลิปเหมือนกันเป็นลิงก์นะครับผม Line OA ลิงก์มันรับคนได้ไม่จำกัด ไลน์ tharush256 นี่มันรับคนไอ้ Line OA มันรับคนได้ไม่จำกัดก็เป็นช่องทางสำรองนะครับผม Line OA ส่วน Line ช่องทางหลักนี่เป็น Line tharush256 ก็ทักเข้ามาได้เป็นเพื่อนกัน เวลาดูผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์เวลาดูเราจะดูผ่านการ speakerphone โทร call กันไม่พิมพ์ส่งไปไม่อ่านเสียงส่งไปดูสดๆผ่านทางโทรไลน์เลยให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่เป็นโค้ชที่แก้ปัญหาให้คุณกับคุณส่วนตัวสดๆผ่านทางโทรไลน์ นะครับผมก็เต็มที่กัน เป็นโค้ชส่วนตัวผมมีประกาศการจบสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์เรื่องเกี่ยวกับดูลายมือศาสตร์โงเ่เฮงลายมือแล้วก็ศาสตร์ไพ่ยิปซี นะครับผมแล้วก็ศาสตร์เกี่ยวกับโงเ่เฮงใบหน้านะครับผม3อย่างนะครับ ยังมีศาสตร์เกี่ยวกับ Neuro Linguistic Programming นะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นศาสตร์เกี่ยวกับการโค้ดก็โค้ดไปด้วยในการดูดวงดูหมออะไรพวกนี้ไปด้วย ก็ศาสตร์ Neuro Linguistic Programming นี่ผมจบจากมูลนิธิเซนคาเบียนมานะครับผม3อย่าง3 4 3 4อย่างนั่นแหละ ก็ประมาณนี้โดยคุณสดๆผ่านทางตัวไลน์เป็นโค้ชส่วนตัวโค้ชเนี่ย คือที่ต่างประเทศเขาโค้ชกันแพงมากนะครับ หลักแสนก็มีหลักล้านก็มี แต่คุณไม่ต้องกลัวที่ประเทศไทยที่ผมดูให้เนี่ย คือผมคิดราคายุติธรรมนะครับผมก็ยังไงก็สอบถามมาได้ก็ยังไงไม่ถึงหรอกนะ ไม่เป็นแสนไม่เป็นล้านนะใช้คำนี้ ผมดูยุติธรรมนะ ใครที่ต้องการดู ที่สำนักงานนะครับผมก็ทักมา ขอ location ขอที่อยู่ที่สำนักงานมาได้ ถ้ามาต้องการมาตัวตัวเป็นๆแบบว่าเห็นกันที่สำนักงานแบบ มาตัวตัวที่สำนักงานแบบเป็นเห็นตัวกันเป็นแบบที่สำนักงานมาดูส่วนตัวนะครับผมก็ลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ชุดใหญ่ที่สำนักงานลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขแบบ VIP ที่สำนักงานกับแบบลายมือพี่ซีจำนวนที่ชั่วโมงครึ่งก็ VIP ก็เต็มที่กันไปเลยแบบยาวๆไปเลย ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่จะส่งไปเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดถูกใจกดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งไปเรื่อยๆกดแชร์กดถูกใจเพื่อให้คนที่คุณรักได้รับสิ่งดีๆวันนี้ลาไปเท่านี้สวัสดีครับ